มาครับ วันนี้เราจะมา generate ภาพจาก leonardo dot A I กันนะครับ แล้วก็พิมพ์จาก Google ได้เลยนะครับ เรามาที่หน้านี้เราก็กดตรงนี้เลยนะครับ สำหรับตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็กดตรงที่ตรงนี้นะครับ get start นะครับ แล้วก็เราล็อกอินไว้แล้วเราจะกดตรงนี้นะครับ ตรง run app นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะมีเหรียญอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ เราก็สามารถเจนให้หมด ห้าสิบ เหรียญต่อวันหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็กดตรงนี้ครับ Image Generation นะครับ ส่วนตรงนี้มันมีให้เลือกหลายที่นะครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้ก็จะมี Anime แล้วก็อะไรเนี่ย Cinematic อะไรนี่ครับ ประมาณนี้ครับ เราสามารถเลือกรูปแบบได้ตามนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เนี่ยสามารถเลือกรูปแบบได้ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เราใส่พร้อมนะครับ เป็นคำสั่งที่เราอยากให้เขาทำอะไรนะครับ เราก็มาที่ Google นะครับ แล้วก็มาที่แปลภาษานะครับ ก็พิมพ์ตรงแปลเลยนะแปล มาที่ตรงนี้เราก็พิมพ์ภาษาไทยไปเลยครับ เราก็ใช้คำว่าอะไรนะ พื้น พื้นหลังลายน้ำ อ๋อ พื้นหลังภาพสีลายน้ำที่แตกกระจายซ้อนกันมากมาย เกิดเป็นศิลปะที่สวยงาม อันนี้คร่าวๆนะครับ ก็เอาประมาณนี้ครับ ก็ก๊อปฝั่งขวานี้เลยนะครับ เราก็จะมาวางพร้อมตรงนี้นะครับ เราก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ไหนล่ะ อันนี้เป็นรูปแบบ เนี่ย เราก็วางตรงนี้ แล้วก็เพสไว้ตรงนี้เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็วางตรงนี้เลย มันก็จะกินไปประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ เราเจนไว้สี่ภาพนะครับ เราเลือกได้ตามใจนะครับ ว่าจะเอาขนาดไหน เลือกเจนกี่ภาพนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ปรับตามความพอใจได้เลยนะครับ อ่า แล้วเราก็จะมากดตรง generate ตรงนี้นะครับ ภาพก็กำลังประมวลผลนะครับ การ generate ภาพที่เราสั่งว่าภาพต้องเป็นแบบนี้นะ เราก็รอนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่การเจนของภาพนะครับ ความ รวดเร็ว แล้วก็อินเทอร์เน็ตของเรานะครับ จริงๆอันนี้ก็จะรอสักพักหนึ่งนะครับ ก็รอสักพักหนึ่ง นี่ฮะ ภาพ ภาพพื้นหลังที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ สวยมากเลยนะครับ อันนี้เราตั้งไซส์เป็น มันเหมือนจัตุรัสเลยนะ แล้วก็ อันไหนสวยเราก็โหลดเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือเป็นการ generate ที่แบบ เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราเจนแล้วก็ส่งขายได้เลยนะ อันนี้เราน่าจะเลือกเป็น สิบหกต่อเก้า นะ ภาพจะได้ยาวๆ แล้วเราลอง generate ดูนะครับ ก็เลือกใหญ่สุดนี่แหละ แล้วกดใหม่นะครับ เราจะเลือกขนาดภาพใหม่ ก็จะเป็นแบบยาวๆผืนผ้านะครับ อันนี้จะเป็นแบบประมาณ อันก่อนเป็นประมาณสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ถ้าทั่วๆไปของผมก็คือรูปแนวนอนเหมือนกับภาพหน้าจอเราเหมือนจอคอมนะครับ มันจะยาวนิดนึง มันจะโอเคกว่านะครับ อันนี้เราก็รอสักพักนึงเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ มาแล้ว โคตรสวยเลยครับ แต่ก็คล้ายๆกันแต่จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เรา สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีอะไรก็ทักทายใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ